มาแล้วเลขเด็ดงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2566 ทางช่องเราแค่แนะแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ วันนี้แอดได้รวบรวมหวยเด็ดประจำงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2566 มาแล้ว จะมีเลขอะไรกันมาบ้าง มาดูกันเลยค่ะ 1. เลขวิ่งบนล่างแม่นๆ ให้เลข 3 4 ชอบส่วนตัวเลข 7 3 0 0 7 4 9 8 3 9 7 4 เด่น 10 หน่วยบน 0 1 8 คู่โต๊ดบนให้ตามนี้นะคะ 2 เลขตำไทยคุณไก่ วุฒินันท์ให้เด่น 7 และ 6 เน้นที่ 7 รอง 2 3 ตัวให้ 4 7 6 2 ตัวให้ 0 2 0 9 4 2 9 2 4 7 6 7 7 3 6 4 และที่เน้นนะคะ 47 และ 76 ค่ะ 3 แอดนอหนู งวดวันที่ 16 เมษายน 2566 นะคะ ให้ชน 906 817 807 ออก 906 นะคะ ก็เข้ากันไปเลยค่ะ เต็มๆนะคะ 3 ตัวตรง ส่วนงวดนี้นะคะ ให้ชน 0 7 3 0 7 4 ตัวเต็มนะคะ ให้ 5 7 3 5 8 3 5 8 4 9 7 3 9 7 4 9 8 4 0 7 3 0 8 3 0 7 4 0 8 4 3 ตัวบนโต๊ะนะคะ ชนให้ 307 704 372 และทั้งหมดนะคะ คือข้อมูลนะคะ ที่แอดได้รวบรวมมาให้นะคะ เลขอาจจะมีเข้ามีหลุดค่ะ แอดเพียงให้แนวทางเท่านั้นนะคะ อยู่ที่ทุกท่านได้ตัดสินใจเลยค่ะ สุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีถูกหวยกันทุกๆท่านนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆที่แอดได้รวบรวมมาให้ในคลิปถัดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ